ณวัฒน์ฟาดแรง ปั้นได้ก็หยุดปั้นได้ พร้อมเคลียร์เรื่องสัญญาทาส ตอบดราม่า พี ดี เจ็ด จังหวัดมิสแกรนด์ ต้องบอกว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ สำหรับการเปิดฉากเวทีประกวดนางงาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม แต่ก่อนจะไปถึงการประกวดที่หลายคนรอคอย ล่าสุด ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประธานและผู้ก่อตั้ง เวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ได้ออกมาเคลียร์ถึงเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางช่อง YouTube ของเจนนิเฟอร์คิม ซึ่งเริ่มต้นโดยคำถามแบบตรงไปตรงมาว่า บอสณวัฒน์ มือปั้นซุปตาร์มหาชน คนจริง พูดจริง ฟาดจริง ไม่เกรงใจใคร ออกกฎเหล็กจนมงสะเทือนไม่เกินจริง มิสแกรนด์สร้างอิงฟ้า หรืออิงฟ้าสร้างมิสแกรนด์ พร้อมเผยเหตุผลที่ต้องเข้มงวดขนาดนี้ ซึ่งบอสณวัฒน์ได้กล่าวว่า ก่อนอื่นขอเคลียร์คำว่าสัญญาทาสก่อน เวลาเราทำงาน เราตั้งใจปั้นศิลปิน ต้องทำยังไงเพื่อให้อยู่กับเราอย่างมั่นคง และเรามีความหวังกับเขาอย่างเต็มที่ การทำงานแน่นอน เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือธุรกิจ คิดว่าการที่เราทำแบบที่พอเหมาะพอเจาะ มันคุ้มทุนก็น่าจะเป็น เจ็ด ปี มีวันหยุดให้อย่างน้อย สอง วันต่อเดือน โดยมีกฎเหล็กใหม่คือห้ามมีแฟน เนื่องจากปัญหาที่เพิ่งจะเกิดกับน้อง เราก็เลยต้องมาตีกรอบกันอีกรอบ มีการพูดคุยกันใหม่ โดยทางบอสณวัฒน์ได้กล่าวต่ออีกว่าจริงๆ เราไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาชีวิตน้องไว้ทั้ง เจ็ด ปี เราแค่อยากเห็นน้องไปไกลที่สุด อยากเห็นน้องเป็นเศรษฐี อยากเห็นน้องมีเอกสิทธิ์ในกำมือหลายๆอย่าง ที่ทางสังคมอย่างต้องการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ เงิน และหน้าตา ถามว่าเคยมีการพูดคุยจนน้องร้องไห้ไหม ตอบว่าเคย เวลาโกรธเคยพูดว่าจะเอาอย่างไร ให้หยุดเดี๋ยวนี้เลยไหม ปั้นได้ก็หยุดปั้นได้ คิดให้ดี ถ้าไม่เอาก็พักแล้วไปเที่ยวให้เต็มที่ แต่ก็นั่นจวบจนตอนนี้น้องมีรายได้ต่อเดือนสูงถึง เจ็ด หลัก ส่วนเรื่องที่กลายเป็นประเด็นร้อนก่อนหน้านี้กับดราม่า พี ดี มิสแกรนด์ เจ็ด จังหวัด ที่ไม่ได้มอบเงินรางวัลให้กับนางงามหลังจบการประกวด ซึ่งทางเหล่านางงามได้มีการปรึกษาบอสณวัฒน์แล้ว ทางบอสณวัฒน์ทราบว่าไม่ได้ทำการเซ็นสัญญากันไว้ พร้อมบอกชัดไม่ให้เป็น พี ดี อีกแล้วในปีหน้า แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะการประกวดเสร็จสิ้นไปแล้ว ถือเป็นบทเรียนสำหรับนางงามให้เลือกดูให้ดี เพราะเป็นเรื่องของกฎหมาย แนะนำเซ็นสัญญาเรื่องการรับเงินรางวัล ถ้าหากไม่ได้ต้องฟ้อง หากมีการขึ้นศาลต้องมีหลักฐาน ทั้งยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า อีกไม่นานจะอยู่กับแกนใหญ่อีกหนึ่งเดือน หากคิดว่า พี ดี ไม่ดีขึ้น ตัดใจและดูแลตัวเอง ขอสปอนเซอร์ต่างๆ แต่ถ้าหากไม่มีการเซ็นสัญญาไม่แนะนำให้ฟ้องศาล เพราะอาจมีการฟ้องกลับ เสียเวลาและค่าใช้จ่าย